The Moon Wakes up ดวงจันทร์ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว เฮ้ยพี่ตื่นแล้วก็ต้องหลับต่อสิ ตื่นขึ้นมาทำไมมันเหนื่อย กูจะเอามึงไปสังเวยในชีวิตจริง เกมนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ The Moon Wakes Up ของ YouTube Channel ที่มีชื่อว่า Mr. Friend มันมีหลาย episode มาก ๆ แต่สิ่งที่ funny ที่สุดเลยคือผมไม่เคยดูสักตอน แต่รู้อะไรไหมบางทีผมอาจจะไปไล่ดูให้หมดนะครับ เพราะว่าผมนั้นชอบความสยองขวัญแบบนี้มาก ๆ และนี่จะเป็น episode แรกนะครับ เราจะมาดูพร้อมกัน อยากรู้ว่าความน่ากลัวของซีรีส์นี้นั้น มันอยู่ตรงไหน โอเค ตอนนี้เราอยู่บนยานอวกาศ
T-minus 4 hours until arrival. Just hold tight until then.
แป๊บหนึ่งผมฟังไม่รู้เรื่องมีซับไทยให้กูไหม
Apollo 11B,
คือมันแปลแบบนี้จริงเหรอวะ เฮ้ย
What the hell is that?
นั่นมันอะไรน่ะ
Are you getting this?
โอ้โคตรน่ากลัว
Apollo 11B
อพอลโล 11
Mission abort. Abort.
โอ้โห แป๊บหนึ่งละทิ้งภารกิจตอนนี้เลย เฮ้ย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  เป็นกูกูกรี๊ดเลยนะเว้ย
Oh my god.
Oh my god ขับหนีสิจ๊ะ
Code black. I repeat.
ดูเหมือนว่าเราจะเจอปัญหาแล้วฮอสตัน โอ้
Oh shit. Hull pressure dropping. Navigation systems are failing. Attempting to restabilize.
ผมว่า GG นะครับแบบนี้ มีโอกาสตายสูงมาก Mayday Mayday โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว มันพุ่งไปทางโลกเหรอวะ เพลงติดลิขสิทธิ์ no no เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว มันจูบอย่างเงี้ยโอ้โห Oh my god เฮ้ย แล้วมันไม่ได้มีแค่ดวงจันทร์ไง มึงเอาแบบ ทั้งดาวเคราะห์ในระบบสุริยะเลยไหมเนี่ย ฟิน เฮ้ยแม่งโคตรเจ๋งผมชอบอะไรแบบนี้มากๆนะครับผมต้องไปไล่ดูหลังไมค์แต่ก่อนอื่นขอกลับมายังเกมนี้ก่อนผมไม่รู้ว่าเขานั้นจะนำเสนอยังไงวะข่าวด่วนข่าวด่วนตอนนี้ดวงจันทร์กำลังเคลื่อนที่เข้ามายังโลกแล้ว Oh really จริงเหรอ really เฮ้ยมีแบบ planet tracker ด้วยเว้ยอีก19นาทีนะครับดวงจันทร์จะเคลื่อนที่มายังโลกเราตอนนี้ทาง UN ให้เตือนแล้วนะครับว่าให้เราหนีออกจากโลกใบนี้ไปยัง planet ใบอื่นมึงจะบ้าเปล่าจะให้กูทำยังไงวะเดี๋ยวไหนดูหน่อยตรงนี้มันมีแผนด้วยนะครับแผนแรกคือใช้ nuke ทำลายดวงจันทร์แผนที่2คือให้ดวงจันทร์นั้นระเบิดโลกไปเลย <laughs> ใช่เหรอวะ A moon infection has started. Please kill the infected and stay in your bunkers. มันมีคนติดเชื้อด้วยเหรอแป๊บหนึ่งผมจำเป็นที่ต้องขอ ลดเสียงลงหน่อยเนี่ยมันมีเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยเฮ้ยนั่นแกตัวอะไรนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอพวกคนติดเชื้อ เอ้ยโอ้ยพวกเอาไฟระเบิดอีกโอ้ย เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะ activate nuke ได้จากไหนในตอนนี้เรายังมีเวลาเยอะไหม18นาทีเหลือเฟือโอ้ย breaking news อะไรนะดวงจันทร์เคลื่อนที่แบบคูณ2 <laughs> อะไรคือเคลื่อนที่แบบคูณ2วะ เฮ้ยโอ้ผมเห็นแล้ว โหน่ากลัวมากเฮ้มึงหยุดดิมึงหยุดดิ How about เราแบบ spawn spaceship ไปเลย นี่น่าจะเป็นยานอวกาศของเราคุณผู้ชมครับเอาล่ะ วิธีการบังคับ up alright Star Goose หันมาตรงนี้ก่อน แล้วยังไงต่อดาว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 มาแผนของผมคุณผู้ชมก็คือการที่เรานั้นจะเผ่นแนบออกจากที่ตรงนี้ไปเลยผมไม่แคร์นะครับว่าโลกใบนี้นั้นจะระเบิดหรือเปล่าแต่ตัวกูรอดแค่นั้นก็พอแล้วไหมวะฮะ What was that เฮ้ย นั่นไม่น่าใช่ดวงจันทร์นะแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตบินหนีออกจากโลกก่อนนะครับประเด็นคือถ้ากูออกไปจากโลกแล้วเนี่ยแล้วกูจะไปอยู่ไหน บนดาวอังคารหรือเปล่า มาโอ้ my god ตอนนี้ผมว่าเราไม่ค่อยโอเคว่ะงั้นเราขอบินไปยังดาวอีกดวงหนึ่งก่อนถ้าในเมื่อโลกมันไม่ปลอดภัยเราต้องไปยังดาวอีกดวงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆและหวังว่ามันนั้นจะมี Space Station เอาไว้ให้กับเรา ขออนุญาต <laughs> ทำไมนี่มันน่ากลัวกว่าวะ โอ้ไม่เอางั้นกูตายเลยได้ไหมโอ้ยโอ้ยส่องแสง อะไรคือส่องแสงอะนะโอ้ยน่ากลัวจังเลยแป๊บนึงดาวดาวดาวลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาลงมาลงมา ลงมาเลยลงมาเลยมันจบแล้วหนุ่มน้อย เอาล่ะ มันเหมือนแบบกูหนีเสือปะจระเข้อย่าบอกว่านั่นคือดวงอาทิตย์นะครับคุณผู้ชมครับนี่มันคืออะไรเนี่ย แป๊บนึงเพลงติดลิขสิทธิ์มานี่ไงล่ะ ฮู้ ฐานทัพหลบภัยใหม่ของผม เอาจริงกูตาย ครับ เป็นดาวที่เต็มไปด้วยแก๊ส คุณผู้ชมดูนะกูออกจากยานปุ๊บตายทันทีไม่มีเครื่องป้องกันอะไรสักอย่าง ลองออกไปดูดิ ออกไปข้างนอกดู ฮึบ เอ้า ก็ไม่ตายนี่หว่า ไม่ตายนะครับแต่ที่ตรงนี้มันไม่มีอะไรสักอย่างเลยอะแม่งผมผิดพลาดแล้วว่ะ ลองกดรีตัวละครก่อนไปยังโลกเหมือนเดิมก็ได้อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคกูไม่น่ากลับโลกมาเลยไม่น่าเลยคุณผู้ชมแม่งกูโดนแล้วกูโดนแล้วแบบนี้กูโดนแล้วพวกมึงอ่ะหยุดเลยหยุดเลยเจ้าพวก Moon Infected ติด moon เหรอติดขี้เหรอมึงอ่ะแม่งเอ้ยกูควรทำยังไงวะเนี่ย2 generator เขาน่าจะมี mission ที่ผมทำอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าเราต้องไปตรงไหนอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วเนี่ย เอาละเพื่อความได้เปรียบ คุณผู้ชม มาแล้ว pay to win time this is pay to win time oh no no แป๊บนึงจรวดผมหาย โอเคเราสามารถ spawn ใหม่ได้ good to know แต่ตอนเนี้ย สิ่งที่ผมต้องทำนะครับก็คือการ ทำยังไงก็ได้ทำให้ nuke มันแบบถูกยิงไปยังไอ้ตรงดวงจันทร์ดวงนั้นเอาละผมควรทำยังไงดีตรงนี้มันมีจรวดนะครับผมไม่รู้นี่มันเป็นจรวด nuke หรือเปล่าแต่ว่าผมจำเป็นที่จะต้องมีฟิวส์ก่อน ใช่เราจำเป็นต้องมีฟิวส์ก่อนแล้วนี่มึงต้องการอะไรจากกูวะเนี่ยกูมึงจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาพวกมึงไปทำเป็นฟิวส์แทนนะ กูบอกเลยพวกมึงจะกลายเป็นฟิวส์ในเร็วๆนี้ Get fuel tank by going to a pump jack on Mars อย่าบอกว่าไอ้ดาวที่ผมไปตะกี้มันมีเชื้อเพลิง ใช่ไหม เขาบอกให้เราไปเอา pump jack on Mars Yeah this is bad คุณผู้ชมครับ this is bad bro เอาล่ะคุณผู้ชมผมเริ่มเล่นใหม่นะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าผมเสียเวลาไปกับการสำรวจแล้วกูไม่ได้หาอะไรเลยนอกจากความกลัวที่ก่อเกิดขึ้นในตัวผมสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะครับถ้าเรากดไปยัง pickaxe ไว้มันแม่งชี้ตรงไปยังดวงจันทร์ <laughs> ดวงนั้นเหมือนเขาพยายามจะบอกอะไรกูบางอย่างก็บอกว่าซ่ามึงอ่ะมึงซ่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรากดตรง pickaxe ตรงนี้มันยังชี้ไปยังดวงจันทร์อยู่ใช่ไหม นี่ใช่ใช่มันยังชี้ไปยังที่ไหนสักที่หนึ่งอะ เอาละ ถ้าในเมื่อนายอยากให้ผมขุดแล้วเราก็จัดไปดีกูจะพุ่งตรงไปหามึงเอง อย่า jump scare นะได้โปรด อย่า jump scare นี่ไงล่ะพุ่งชนแม่งเลย โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงทำไมผิวหนังมันขรุขระอะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้ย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 แป๊บนึงอ๋อ stop หยุดอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วเราออกมาได้ไหมวะ โอ้ย แม่งเอ้ยแป๊บนึง ผมควบคุมยานผมไม่ได้ เนี่ยประมาณนี้ ถ้าเกิดผมลงไปด้านล่างเลยล่ะ แล้วผมใช้อันนี้ขุด ขุด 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 เฮ้ย ผมได้อะไรมาวะ ผมได้ moon juice มาวะ moon juice แต่ตอนนี้แม่งยานกูขึ้นไปแล้ว กูว่ากูตายแล้วคุณผู้ชม ผมว่ามันจบแล้วล่ะชีวิตกู เอาละถ้าผมขุด moon juice มันเป็นยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยว moon juice มันเป็นอะไรอะ Eat moon juice เรานั้นจะสูญเสีย item ทุกอย่างนะครับ แล้วมันจะทำให้เรานั้นกลายร่างเป็น monster โอ้ really ลองชิมดูหน่อย กินอย่างเฮ้ย โอ้ ผมสามารถแปลงร่างเป็น monster ตามใจที่ฉันต้องการ ฉันจะเลือกเจ้ามอนนี่ Moon juice เอาไม่ได้ อันนี้ต้องเติมอ่ะโถเอ้ยแสดงว่าผมสามารถเลือกได้แต่ตัวพื้นฐานอย่างนั้นเหรอโอ้ว้าว yeah guys yeah this is me this is new me ผมได้ทำการแปลงร่างและหักหลังทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ yeah this is me this is my life now แต่ปัญหาคือตอนนี้กูกลับโลกไม่ได้นะครับแล้วกูกำลังจะตาย เอาจริงๆมึงตายเถอะ ขอร้อง ผมอยากรู้ตอนนี้มีอะไรที่ผมสามารถช่วยโลกใบนี้ได้บ้าง นอกจากนั่งมองมันค่อยๆถล่ม กูสามารถเติมซื้อ fuel ได้ไหม <laughs> ผมสามารถเติมได้ไหมวะ เติมซื้อเชื้อเพลิงอย่างเงี้ย กูจะได้แบบไม่ต้องไปหาน้ำมันแล้ว บนโลกใบนี้ไม่มีน้ำมันเลยเหรอฮะ ผมว่านี่แหละของจริง ผมว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เราตามหาเว้ย This is it นะครับ เชื้อเพลิงต้องอยู่ตรงนั้นอย่างแน่นอน ใช่ไหมวะ นี่คือดาวอังคารไหมวะห้องว้าวนั่นดาวอะไรอะทำไมหน้ามัน goofy อาจังวะ ดูดิ โอ้ alright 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 bro เดี๋ยวเราทำการจอดที่ดาวดวงนี้แหละนะ อย่างน้อยๆก็ดีกว่าอยู่บนโลกแล้วนั่งรอรับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โอเค โอเค หยอดตัวลงไป ฮะฮะ Oh my god what was that ผมว่าใช่ คุณผู้ชม ผมว่านี่แหละใช่ละ เนี่ย นี่มันเป็นเครื่องขุดเจาะน้ำมัน yes ผมว่าใช่ละ นี่เลย อ๋อ stop จอดไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะเหรอที่ที่มนุษยชาติจะต้องมาอาศัยอยู่เป็นบ้านหลังที่สองเฮ้ยผมควรทำยังไงดีกูเก็บไปหมดเลยได้ไหมเก็บไปหมดเลยแล้วกัน มันจะ spawn ทุกนาที โอเคโอเค ทุกนาที ผมพูดจริงนะ ไม่รู้ว่าหมดนี่เนี่ย มันจะพอต่อ โอ้ย มีนาสูสึนามิมาอีกแล้ว โอ้โอ้มึงอย่าสั่นขนาดนั้นเลยเหรอ กูอยู่ดาวอังคารครับพี่ กูไม่ได้อยู่บนโลกแย่ละ เวลาของเรามันเหลือไม่มากแล้วคุณผู้ชม ใช่เวลาของเรามันเหลือไม่มากแล้ว ผมจำเป็นที่จะต้องรีบช่วยเหลือโลกใบนี้ ก่อนที่จะโดนพระจันทร์โง่นี่กำลาบอยากจะจุ๊บจุ๊บกับโลกขนาดนั้นเลยเหรอมันได้คลิป เดี๋ยวผมเห็นสิ่งผิดปกตินะครับมันสปอนอยู่เหนือโลกใบนี้ว่ะ ผู้ชมก็กูจบแล้วล่ะเนี่ยถ้าเราซูมไปใกล้ๆนะครับผมคิดว่าโลกก็จบแล้วนะไม่มีเหลือ ทุกอย่างตายห่าหมด ผมว่านี่มันแย่มากเลยผมไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นจะมีแบบจะมีผีมีซอมบี้แม่ง มากวนใจผมหรือเปล่า It's now or never ดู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  พังพินาศขนาดนี้เลยทั้งภูเขาไฟระเบิดทั้งทุกๆอย่างแม่งเจ๊ง เจ๊งไปหมดอ่ะพวกมึง ดู ผีก็ยังอยู่ตรงนี้เนี่ย ทุกอย่าง all stop โอ้ Oh my god M ทำไมต้องกด M ค้าง Oh my god yeah yeah bro yeah bro I'm so dead I'm dead I'm so dead bro I'm so dead Oh my god I'm so dead dude นี่แหละสิ่งที่ผมกลัวเนี่ยผมกลัวอะไรแบบนี้มากๆเลยว่ะ เติมเติมเฮ้ยเดี๋ยวมันหายไปไหนหมดโอ้ย มันไม่พอมี48แล้วที่เหลือมันหายไปไหนหมดผมจำได้ว่าผมมีเยอะกว่านี้โอเคมันจบละมันจบแล้วคุณผู้ชมว่ามันจบละชีวิตผมมันจบแล้วเกมนี้มันจำเป็นที่จะต้องแบบให้คนมาช่วยด้วยไหมเราต้องการความสามัคคีในการไปหาน้ำมันไม่ใช่เพิ่งกูคนเดียว The moon has entered low Earth orbit หน้าสั่นเข้าไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมอย่าว่าแต่ไปช่วยโลกเลยนะครับแค่กูออกจากหน้าบ้านตอนนี้กูว่าลำบากแล้วแหละโอเคโอเคโอเค นี่น่าจะเป็นเฮือกสุดท้าย ของผม และมนุษยชาติ ไป let's go let's go let's go โอเคงั้นกูบินกลับเลยดีกว่าอย่างนั้นกูรอความตายดีกว่าพูดตรงๆนะครับคลิปในวันนี้ผมไม่อาจที่จะสามารถเอา feel ตรงนี้ให้มันถึง 100% ได้เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานผมต้องไปทำธุระข้างนอกแล้วแต่อย่างน้อยๆผมต้องได้เห็นแอนิเมชันสุดอลังการที่ เจ้าดวงจันทร์อันนี้มัน <coughs> โลกเราไปซ่อนใน main bunker แล้วดวงจันทร์กำลังจะเข้ามาพุ่งปะทะแล้ว Oh yeah I'm going โอ้ใช่มันจบแล้วคุณผู้ชม มันจบละแม่งโคตรน่ากลัวนั่นมันอะไรวะนั่นน่ะรู้ไหมว่าสิ่งที่มันน่าขำอีกหนึ่งอย่างคืออะไรรู้ป่ะมันไม่ได้มีแค่ดวงจันทร์นะครับที่แม่งจะเข้ามาปะทะกับโลกคุณดูนี่เป็นดาวที่กำลังต่อคิว ที่จะมาเรียงตัวปะทะกับโลกแบบ เพราะฉะนั้นทำใจสบายๆไว้ได้เลยนะครับ พวกกูสูญพันธุ์แน่นอน โอ้ มาแล้วเตรียมตัวรับ Impact รับแรงกระแทกได้เลยหน้าสั่นหน้าสั่นหน้าสั่น โอ้ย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 เวียนหัว สตัด very dangerous อันตรายสุดๆเลย อันตรายต่อสายตาผมด้วยเนี่ย โอ้ย กูเวียนหัวหมดแล้วจะอ้วก อันนี้น่าจะเป็น โอ้โอเค มันมีการปิด ปิดเลย ปิด yes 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 let's go let's go มึงอะไม่สามารถจะทะลุเข้ามาตรงนี้ได้หรอก รังสีเหรอ ไม่สามารถเล็ดลอดเข้ามาได้ ตอนนี้สถานะ surface คือแบบอันตรายมากๆคุณผู้ชม แล้วเรานั้นอดอาหารนะ อย่างน้อยๆก็ยังมีใบหญ้าที่อยู่ตรงนี้ที่สามารถประทังชีวิตผมเอาไว้ได้ คน 4,000 ล้านคนตายโหง นี่อาจจะเป็น <laughs> จุดจบของมวลมนุษยชาติเลยก็ได้ สถานะ deadly ตอนนี้เลย เฮ้ย แล้วอะไรเนี่ย จู่ๆก็มี ธุรกิจมาแรงที่มีชื่อว่า Mr. Friend Industry อู้หูเดี๋ยวคน 4,000 ล้านคนแล้วยังมีคนมาเปิดธุรกิจอยู่อีกเหรอ The Main Bunker กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้แล้วนะครับ กรุณาใส่หมวก เพราะว่ามันนั้นอาจจะขาดออกซิเจนได้ ผมสามารถเอาหมวกนี้ได้ไหม และที่สำคัญมันมีแบบกัมมันตภาพรังสีสูงมาก เฮ้ย เกมแม่งดีว่ะ เกมแม่งดีแต่เดี๋ยวกูต้องออกไปข้างนอกวะเนี่ยแป๊บนึงยังอยากเล่นต่อ breaking news โอเค บังเกอร์เปิดแล้ว โอ้ยมึนมึนมึนไหนจะมีตัวอะไรมาชนอีกไหม อีก 6 นาที The Gas กำลังจะแบบเข้ามาชนกู Dude Moon Infected มึงควรที่จะตายห่าไปตั้งแต่หลังจากที่ดวงจันทร์มันชนละ โอ้ย นี่นาโซนาซาผมอยากรู้ว่าเรานั้นยังสามารถที่จะ spawn spaceship ได้หรือเปล่า โอเคเรายัง spawn ได้นะคุณผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูจะตายเพราะพวกมึงนี่แหละ ไหนดูหน่อยดิ Friend Industry Oh my god ตรงนี้ต้องใช้ Moon Juice เดี๋ยว แต่ Moon มันระเบิดหายไปแล้วเปล่าวะ เราสามารถไปขุดได้จากไหนวะ เฮ้ย นั่นตัว Moon Monster ไปไกลๆเลยนะแป๊บนึงผมสามารถขุด Moon Juice ได้จากตรงนี้เปล่าวะ ผมว่าผมสามารถขุดได้วะ นี่นะขุดแม่งเลย กูขุดแม่งเลย มันขุดได้ไหมเนี่ย นี่ไงมันขุดได้ มันขุดได้ แล้ว Moon Monster นี่มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย กูจะตายแล้ว เฮ้ยแค่นี้มันยังยากไม่พอกับกูเห็นแล้วมันนะ Moon Juice get Moon Juice by mining moon แล้วนี่จะเป็นของที่เราได้ ต้องไงต่อ ผมน่าจะได้แค่นิดเดียว 20 ลิตร โอเค it's good to know it's good to know มา คราวนี้ผมรู้วิธีการเล่นละ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าคุณผู้ชม เกมนี้สนุกมากๆเลยอะสนุกมากๆ